สวัสดีทุกคนเลยนะครับแล้ววันนี้เราอยู่ในกลุ่มของ Roblox Meme กันนะครับผมเป็นกลุ่มของต่างประเทศที่มีสมาชิกถึง 200,000 คนนะครับซึ่งวันนี้เราจะทำการมาดูกันเลยนะครับผมว่าโอ้แค่เปิดหัวกลุ่มมานี่ก็ในฟิลิปปินส์น่ะเราได้ทำการเล่นแบบ Natural Disaster ก็คือภัยพิบัติธรรมชาติแบบ real life เลยที่จะบอกให้เปิดมาก็ dark แล้วเนี่ย เด็กหลายคนที่เล่น Roblox แล้วคอนเทนต์ Roblox ใน YouTube อันดับที่ 1
Hi baby girl.
Hi Jackie, my boo boo bear.
Hi Jackie my boo boo baby bear
I'm sorry, baby girl.
ขอโทษนะที่รัก
I'm gonna break up with you.
ฉันจะต้องเลิกกับคุณ ทำไม
I found another
เพราะว่าฉันได้เจอผู้หญิงคนใหม่ที่สวยกว่าเธอ โอ
Break up with
้ ได้โปรดเธออย่าเลิกกับฉันเลย
I am
ขอโทษนะ
sorry, bye.
ลาก่อน 2 YouTube Shorts TikTok ใน Roblox เนี่ยมันก็มีอย่างนี้จริงๆไม่ได้อย่างนี้จริงๆนะแปลว่ามันไม่ได้เป็นแค่ของนี่อะประมาณเนี้ย สรุปก็คือมันไม่ได้มีแค่ของไทยใช่ไหมของฝรั่งก็มีใช่ไหมพวกแบบ YouTube Roblox พวก YouTube Short หรือว่า TikTok อะแล้วก็อันดับที่ 3 อันนี้ผมจะมาศูนย์ Roblox Outfit ก็คือการใช้ Roblox ศูนย์มาดูการแต่งตัวยังไง อันนี้ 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 ว้าวโคตรเท่โอเคในวันนี้เราทำการมาเล่น Squid Game Roblox กัน โอเคครับผมกำลังทำการค่อยๆขยับทีละนิดทีละหน่อย มีคนตายอยู่ข้างหน้า แต่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง โอ้ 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 คนน่ากลัว <laughs> กด F เพื่อเบคอนเอาไว้พวกผมเบคอน ชายคนนี้ FPS ต่ำมาก มันวิ่งแทบตายดิ วิ่งแทบตายขยับแค่นี้จริงเลยเนี่ยเน็ตต้องกากมากแน่เลย แล้วนี่คือคนที่กำลังเล่นแบบภัยพิบัติธรรมชาติแต่ Wi-Fi เสือกกาก โอ้โห และสุดท้ายเขาก็เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิตด้วย
Oh my God!
ได้ไงวะ Roblox วันนี้ผมจะทำการโหลด Roblox mod ที่ให้ Robux แบบ unlimit โอ้ดูนี่สิโคตรโหด มี mod menu มี wallhack มี unlimit Robux ด้วย ดูไม่น่าเชื่อถือเท่าไหร่เลยเหมือนสมัยก่อนที่นั่งปั๊มเพชรแค่รับแคนอะ และนี่คือรวม map ใน Roblox Phantom Force Jailbreak โคตรเท่เอาตัวรอดจากภัยพิบัติธรรมชาติโคตรเท่ Murder Mystery ก็ยังเท่อยู่ แต่ Da Hood ไอ้นี่มันมีเหยียดนี่ว่าผมไม่รู้นะคือผมไม่เคยเล่น Da Hood อะแต่เพื่อนๆผมที่เขาเล่น Roblox กันเขาบอกว่า Da Hood เป็นแบบที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ปกติผมไม่เล่น Da Hood เท่าไหร่อะแต่ผมไม่รู้ว่ามันดีไม่ดีแต่ว่ามันมีอะไรที่มันแย่มากๆเลยแบบเขาเคยเห็นแบบมัน ใน Roblox แบบอย่างเงี้ยทุกคนเนี่ย เอามาเนี่ย แบบมันกันใน Roblox อะคือมัน roleplay แหละแต่ว่าพี่มึง มันเป็นแค่เกมเด็กอะ ทำไม ผมไม่เข้าใจนะ เนี่ย ก็ถามจริง เกมเด็กไม่ใช่เหรอวะ โปร โอ้คุณจะบ้าตายโอ้ ผมที่กำลังเต้นหน้าแม่เพื่อที่จะขอบัตรเครดิตแม่มาเพื่อซื้อ Robux ผมรักคุณนะแม่ มือขอร้องแม่มาเติมเกมอะวันนี้ผมจะทำการไปบินกัน ว้าว ว้าว อะไรวะเนี่ย บินลงมาแล้วก็ตกมาปึ๊ก <laughs> Stranger Things เหรอ เอาล่ะเอาเพลงนี้อีกแล้ว แล้วก็มาเต้น Roblox <laughs> ไอ้มีม Friday 13 เนี่ยมันเป็นมีมที่แบบว่ามีมนี่เหมือน dead meme เลย
What?
ผมได้ทำการเจอแฟนหญิงของผมใน Roblox บนโลกจริงแต่เวเลยทำเป็นผู้ชาย
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
มันก็ไม่แปลกนะที่เขาผู้ชายแต่ถ้าเกิดสมมติเป็นผู้หญิงแล้วมาหลอกนี่เป็นผู้ชายแล้วมาหลอกเป็นผู้หญิงนี่มันก็ไม่ค่อยเท่าไหร่มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ <laughs> เป็นคีราอยู่ที่ครั้งเงี้ยเม่นฉันจะช่วยเธอนะข้างหลังระวังตัวไว้ด้วยล่ะย้อนเวลา <laughs> กดใบเดดัดย้อนเวลาไปเลย เอาล่ะมาดูกันดีกว่าผมเป็นคนไทยแต่ผมไม่พูดไทยในเกม Roblox เพราะว่าเธอน่าจังอุ้ยอันนี้คือถามจริงว่ามันมีจริงเหรอวะคือผมรู้สึกว่ามันแบบ มันเป็น dark meme มากนะแต่ว่าไม่รู้ว่ามันมีจริงหรือเปล่าแต่ถ้าเกิดมันมีจริงคือแบบเด็กอะเด็กมันเด็กเกินไปหรือเปล่าจะเอาเสื้อตัวนี้ต้องทำยังไงครับแล้วบอกประวัติแก๊งนี้ให้หน่อยครับดูไว้ เดี๋ยวนะดูไว้มันเป็น FiveM ไม่ใช่เหรอทำไมถึงมาอยู่ใน Roblox กันได้ล่ะเวเนยอย่าหาทำเต็มเลยการแต่งตัวของไก่อ่อนใน Roblox ดูให้จบ อะไรวะเนี่ย การแต่งตัวของพระเจ้าเดี๋ยวทหาร ไม่เอา ไม่ผ่านชื่อในเกม username ชื่อในเกมมันโคตรเท่เลย username มันโคตรกากอันนี้ก็ไม่เอาฉันจบกับคุณแล้วฉันไม่อยากเล่น Roblox กับคุณอีกต่อไปแล้ว K ได้โปรดอย่าพิมพ์ K ใส่ฉัน OA ไม่มี O ไม่มี K ก็ได้ ผมเป็นเพียงแค่ลูกจ้างเท่านั้นแหละเพราะฉะนั้นผมไม่ต้องกลัวเลยหรอกลูกจ้างใน map อีเกีย SCP
Oh, hell no!
ผมที่เล่นเกมผีแล้วมันเขียนว่ากด shift เพื่อวิ่ง อันนี้คือไม่เข้าใจเขาบอกกด shift เพื่อวิ่งแต่เราก็จะโดนล่า พ่อแม่วันๆเล่นแต่ Roblox มันสอนอะไรลูกบ้าง ส่งให้พ่อแม่ดูฝึกความอดทน อย่าไว้ใจใคร Adopt Me บอกบัก ต้องทำงานเพราะไม่มีรายได้มาฟรีๆเผชิญหน้ากับความกลัวใน map Piggy มันก็สอนได้จริงๆนะเอาจริงๆผมว่าเราต้องปรับทัศนคติตรงนี้ก่อนว่ามันก็สอนเด็กๆได้อะก็คือเด็กก็คือเด็กอะเด็กก็ต้องแบบเรียนรู้จากอะไรที่มันแบบเป็น basic basic เหมือนแต่ก่อนเราเล่นเกมเถ้าแก่น้อยอะอะไรเงี้ย มันเป็น mindset คือมันปลูกฝัง mindset เด็กๆแต่ว่า แล้วแต่คนอะแล้วแต่คนคิดแล้วกันคนเราร้อยพ่อพันแม่คิดไม่เหมือนกันหรอก FiveM กันกับ Roblox กันอ้าอ้าอุ้ยอ้าอ้าอุ้ยอ้าอ้าถามจริงเกมสร้างมามันสร้างได้จังวะคือเกมมันไม่ได้แย่แล้วแต่ว่าสังคม อันนี้คือผมไม่ได้เหมารวมนะสังคมบางทีมันแย่แต่ก็อย่างที่ว่า ถ้าเกิดเกมมันดังอ่ะทุกคนเนี่ยคือเราต้องพูดตรงนี้ว่าถ้าเกิดเกมมันดังอ่ะมันจะมีทั้งดีทั้งเรื่องแย่เว้ยฉะนั้นเรามองแต่เรื่องแย่ไม่ได้เรามองเรื่องดีบ้าง get ป่ะคือถ้าเกิดเกมมันไม่ดังมันก็อาจจะมีแต่ community เล็กๆที่มันดีๆแต่นี่คือเกมมันดังมาแล้วไงมันก็เลยจะแบบมีทั้งเรื่องแย่เรื่องดีปนกันไป เอาล่ะตอนนี้เราต้องการ เบคอนที่อร่อยและ medium cook เบคอนแกเฮ้ยได้โปรดเถอะอย่าเอาเบคอนนั้นไป cook เลยพวกแกจะไปเดทกันทำไมล่ะเดทใน Roblox สิ Starbucks Coffee Starbucks เหรอ มีแต่สตาร์บัคไม่ใช่เหรอ เอาล่ะวันนี้ผมจะมาตัดผมร้าน Roblox กันดีกว่าอ๋อคุณได้ตัดผมร้าน Roblox แน่ๆว้าว อะไรเนี่ย ผมเมื่อเจอใครสักคนนึงที่โคตร cringe และกำลังเดทกันอยู่ใน Roblox ทั้งที่แม่งมีกฎห้ามเดท ไอ้นี่มันว่าไงสาวสวย cat girls กูเป็นผู้ชาย โอ้มองไม่ บรอด victim อีกแล้ว โอ้เวน โอเคคลิปในวันนี้จบแค่นั้นนะครับผมว่าเราพอกับ Roblox สักระยะหนึ่งแล้วกันนะฮะ ผมมานั่งดูมีม Roblox เนี่ยผม ตั้งแต่ผมดูมีม Roblox เนี่ยผมเจอแต่อะไรก็ไม่รู้แต่ว่าผมขอพักก่อนแล้วกันนะเรื่อง Roblox เนี่ยโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมก็ไม่อยากให้ทัวร์เด็ก8ขวบมาไล่ลงแล้วก็ด่าผมนะเพราะว่าผมคิดว่าเดี๋ยวทัวร์เด็ก8ขวบมันด่าผมแน่ถ้าเกิดผมทำอะไรเขาไม่พอใจโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณที่ดูมากเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ไปละ bye ถ้าผมพูดอะไรผิดพลาดไปก็คอมเมนต์บอกเลยพูดได้นะ เจอกันครับ bye
ก่อนจะจบคลิปขอ300ไลค์ด้วยบายบาย